เมื่อลินวาเนอร์บินขึ้นอีกครั้งในเฮลิคอปเตอร์เบานั้นและเย่เชนใช้โอกาสนี้ใช้ยา Reshaping Pill ซึ่งอยู่ห่างออกไปหนึ่งหมื่นไมล์ที่สำนักงานใหญ่ของ Broken King Society ดับเบิลยู เฟยันกำลังเดินไปรอบๆห้องอย่างกระวนกระวายใจ เธออายุ สี่ร้อย ปีแล้วในปีนี้แต่เธอดูดีในวัย สามสิบ ของเธอแม้ว่าเธอจะมีเสน่ห์และกล้าหาญแต่ตัวละครที่โหดเหี้ยมของเธอเกือบจะเขียนบนใบหน้าของเธอในขณะนี้เนื่องจากความปั่นป่วนมากเกินไปของเธอซึ่งน่ากลัว ครั้งสุดท้ายที่ ดับเบิลยู เฟยันรู้สึกกระสับกระส่ายเช่นนี้คือเมื่อเธอถูกกองทัพชิงไล่ล่าเข้าไปในเทือกเขาแสนเป็นครั้งแรกร่วมกับลินชิรุ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาแม้ว่าเธอจะไม่เคยพบลินวาเนอร์แต่ก็เป็นเกมแมวและเมาส์ที่กินเวลานาน สามร้อย ปีและเธอเล่นบทบาทแมวนั้นมาโดยตลอดดังนั้นการไม่สามารถหาลินวาเนอร์ไม่ได้ทำให้เธอวิตกกังวล แหล่งที่มาของความวิตกกังวลของเธอในขณะนี้คือเขาทั้งสองภายใต้คำสั่งของเธออยู่บนจอภาพและหายไปนานกว่าหนึ่งชั่วโมง เธอไม่รู้เลยว่าทั้งสองผ่านอะไรมาบ้าง ในขณะนี้ความกังวลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ ดับเบิลยู เฟยันคือมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับเขาทั้งสองของเธอ การตายของลุงเจียนกงและการทำลายไตรมาสของนักรบมรณะชาวไซปรัสทั้งหมดได้ก่อให้เกิดความตื่นตระหนกอย่างมากใน King Breaking Society และหากมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับเขาทั้งสองนี้เช่นกัน King Breaking Society จะถูกโยนเข้าไปในความวุ่นวายครั้งใหญ่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในรอบกว่า สามร้อย ปี เช่นเดียวกับที่เธออยู่ในความวิตกกังวลอย่างมากเสียงเคาะประตูและเสียงเคารพของชายชรามาจากนอกประตูหลอดหญิงคนรับใช้ของฉัน ดับเบิลยู เทียนไลขอพบคุณ ดับเบิลยู เฟยันพูดอย่างเย็นชาว่าเข้ามาสิ หลังจากพูดแบบนี้เธอโบกมือขวาของเธอในอากาศและประตูเหล็กหนักก็เปิดออกโดยอัตโนมัติ ชายชราสวมเสื้อคลุมยาวเดินไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วชายคนนี้คือ ดับเบิลยู เทียนไล เขาเป็นลูกชายคนโตของตระกูลอูและถูกเลี้ยงดูโดย ดับเบิลยู เฟยันตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเขามีมูลค่าสูงโดย ดับเบิลยู เฟยันและเป็นคนสนิทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอรวมถึงที่ปรึกษาที่ชาญฉลาดของ King Breaking Association ทั้งหมด ทันทีที่เขาเข้าไปในห้อง ดับเบิลยู เทียนไลพูดด้วยความเคารพว่ากลับไปที่หลอดหญิงลูกน้องของฉันได้รับลอมอ จากจินหลิง ใจร้อน ดับเบิลยู เฟยันร้องอย่างเย็นชาพูดเร็ว ดับเบิลยู เทียนไลกล่าวว่าลูกน้องของฉันให้ผู้คนค้นหาเครือข่ายท้องถิ่นและบัญชีวิดีโอสั้นๆในจินลิ่งและพบข้อมูลบางอย่างคืนนี้มีฟ้าร้องอย่างต่อเนื่องใกล้กับวอนลิววิลล่าที่ครอบครัวแอนอาศัยอยู่ยิ่งไปกว่านั้นใกล้ที่นั่นยังมีเสียงดังมากเสียงดังสามารถได้ยินได้อย่างชัดเจนทั่วทั้งจินลิ่ง อัญประกาศคู่ การแสดงออกของ ดับเบิลยู เฟยันประหลาดใจและเธอถามด้วยความตื่นตระหนกว่าเสียงดัง เสียงดังแบบไหนมันเป็นเสียงฟ้าร้องระเบิดเหมือนครั้งที่แล้วหรือเป็นระเบิดเหมือนระเบิด ดับเบิลยู เทียนไลกล่าวว่า กลับไปที่หลอดหญิงมันเป็นเสียงระเบิด ดับเบิลยู เฟยันขมวดคิ้ว ถ้ามันเป็นการระเบิดจริงๆบางทีชางเชงโบอาจเสียสละชีวิตให้กับสมาคมชิงที่แตกสลายของฉัน ดับเบิลยู เทียนไลอุทานว่า อีอิงหลอด ศัตรูแบบไหนจะมีพลังมากจนทำให้ฉางเซิงโบพลีชีพ ดับเบิลยู เทียนไลได้ติดตาม ดับเบิลยู เฟยันมาตั้งแต่เด็กเพื่อพยายามเข้าสู่ดาวและแม้ว่าความสามารถของเขาจะไม่ดีเกินไป แต่เขาก็แทบจะไม่ได้เข้าสู่ประตูแห่งสงบวกกับตัวเขาเองเป็นที่รักของ ดับเบิลยู เฟยันดังนั้นเขาจึงตระหนักดีถึงสิ่งที่ ดับเบิลยู เฟยันได้ทำภายในวังโคลนของเอิร์ลทั้งสี่ ดับเบิลยู เฟยันก็กังวลเล็กน้อยในเวลานี้และพูดกับตัวเองว่าความแข็งแกร่งของลุงฉางเซิงนั้นดีมากอยู่แล้วและด้วยอาวุธวิเศษที่ฉันมอบให้เขา มันก็เหมือนเสือที่มีปีกถ้าเขาระเบิดจริงๆคนที่บังคับให้เขาระเบิดจะต้องแข็งแกร่งกว่าเขามาก ครั้งแรกที่ฉันเห็นบริษัทฉันสามารถทำความรู้จักกับคนที่รับผิดชอบได้ ดับเบิลยู เทียนไลอดไม่ได้ที่จะถามว่า อีอิงหลอดผู้ใต้บังคับบัญชาของฉันรู้สึกว่าบุคคลนั้นควรรู้จักครอบครัวแอนมิฉะนั้นทำไมเขาถึงช่วยครอบครัวแอนจากไฟในช่วงเวลาวิกฤต ดับเบิลยู เฟยันส่ายหัวด้วยสีหน้าเศร้าหมอง ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าลุงฉางเซิงระเบิดในความทุกข์ทรมานจริงๆคู่ต่อสู้ของเขาจะต้องเป็นผู้ปลูกฝังที่แข็งแกร่งกว่าแต่ฉันมีคนแอบติดตามครอบครัวแอนมาหลายปีแล้วและไม่พบความเชื่อมโยงใดๆระหว่างครอบครัวแอนกับเกษตรกรคนใด ดับเบิลยู เทียนไลเสริมว่าแล้วเป็นไปได้ไหมว่าลุงฉางเชงทำให้ผู้เชี่ยวชาญท้องถิ่นในจินลิ่งขุ่นเคืองโดยไม่ได้ตั้งใจ ดับเบิลยู เฟยันไตร่ตรองสักครู่และพูดว่าฉันไม่สามารถแยกแยะความเป็นไปได้นี้ได้เมื่อสองวันก่อนลุงฉางเชงบอกฉันว่าเขาสะดุดกับอาวุธวิเศษในจินลิ่งเนื่องจากมีอาวุธวิเศษปรากฏขึ้นเป็นไปได้มากว่าผู้ปลูกฝังมีอยู่ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ฉันเริ่มสงสัยว่าอาวุธวิเศษที่ลุงฉางเซิงพบในจินลิ่งอาจเป็นกับดักที่อีกฝ่ายวางไว้เมื่อนานมาแล้วอาวุธเวทมนต์ที่เรียกว่าเป็นเพียงเหยื่อล่อลุงฉางเซิงให้ตกเป็นเหยื่อ ดับเบิลยู เทียนไลอุทานว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงอีกฝ่ายจะเดาไม่ได้ว่าชางเชงโบกำลังจะไปจินลิ่งเหรอ มันเป็นไปได้ ดับเบิลยู เฟยันมีสีหน้าที่ซับซ้อนและในขณะที่เธอพูดเธอก็จำอะไรบางอย่างได้และโพล่งออกมาว่าคืนนี้ฉันขอให้ลุงติงหยวนแอบติดตามลุงฉางเซิงถ้าลุงฉางเซิงถูกบังคับให้ระเบิดในความทุกข์ทรมานฉันก็กลัวว่าเธอจะอยู่ในทางที่ไม่ดีเช่นกัน ดวงตาของ ดับเบิลยู เทียนไลกว้างขึ้น หากมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับดิ้งหยวนโบมันจะเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่เกินไปสำหรับ King Breaking Association คุณฝึกเอิลทั้งสี่คนนี้มาหลายปีแล้วถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับทั้งสามคนคนด้านล่างจะตกอยู่ในความระส่ำระสายอย่างแน่นอน ดับเบิลยู เฟยันพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา สับสน โปรดจำไว้ว่าหากเกิดอะไรขึ้นกับทั้งชางเชงและดิ้งหยวนใครก็ตามที่อยู่ในสำนักงานผู้ว่าการกองทัพทั้งห้าอยู่ในความระส่ำระสายจะมีเท้าข้างหนึ่งของเขาถูกตัดออก ถ้าตัดออกหนึ่งไม่พอก็ตัดออกสอง ดับเบิลยู เทียนไลพูดด้วยความเคารพว่าลูกน้องของฉันเชื่อฟังคำสั่งของฉัน ดับเบิลยู เฟยันกล่าวเสริมว่าหากเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่ตรวจสอบให้แน่ใจว่าสำนักงานผู้ว่าการกองทัพทั้งห้าปิดข่าวด้านล่างอย่างแน่นหนาและฉันจะฆ่าใครก็ตามที่กล้ารั่วไหลออกมา ดับเบิลยู เทียนไลโค้งมือของเขาและพูดว่าไม่ต้องกังวลหลอดหญิงฉันจะได้รับข้อความอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้ ดับเบิลยู เทียนไลจึงคุกเข่าข้างหนึ่งและพูดด้วยความเคารพว่าพระเจ้าหญิงฉันมีเรื่องที่จะแนะนำคุณ ดับเบิลยู เฟยันพูดอย่างเย็นชาว่าพูด ดับเบิลยู เทียนไลกล่าวว่าหลอดหญิงถ้าลุงฉางเซิงและลุงติงหยวนตายในจินหลิงจริงๆฉันกล้าที่จะแนะนำหลอดหญิงว่าผู้อาวุโสสามคนของสภาผู้อาวุโสออกมาจากความสันโดษแต่เนิ่นๆและสั่งให้ทั้งสามคนไปที่จินหลิงตราบใดที่ทั้งสามคนร่วมมือกันพวกเขาจะสามารถฆ่าผู้เชี่ยวชาญที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดได้ ดับเบิลยู เฟยันกล่าวว่าผู้อาวุโสทั้งสามอยู่อย่างสันโดษมานานกว่าร้อยปีและอยู่ในขั้นตอนสำคัญขององค์การเปิดวังยาโคลนของพวกเขาในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีทั้งสามคนจะเปิดวังยาโคลนทีละคนและความแข็งแกร่งของสมาคมทำลายชิงจะยกระดับสูงขึ้นถ้าเราปล่อยให้พวกเขาออกจากความสันโดษตอนนี้มันจะขัดจังหวะความก้าวหน้าในการเพาะปลูกของพวกเขาอย่างแน่นอนและอาจผลักดันเวลาให้พวกเขาเปิดวังยาโคลนอีก ยี่สิบ ปีการตัดสินใจนี้ไม่สามารถทำได้ง่ายๆ ผู้อาวุโสสามคนเป็นฆาตกรที่ซ่อนอยู่ของฉันอย่างที่คุณรู้และในช่วงร้อยปีที่ผ่านมามีเพียงห้าคนเท่านั้นที่รู้ถึงการดำรงอยู่ของพวกเขาและนอกเหนือจากคุณแล้วยังมีเอิร์ลสี่คน ดับเบิลยู เทียนไลกล่าวว่าหลอดหญิงหากมีอะไรเกิดขึ้นกับลุงฉางเซิงและลุงติงหยวนในวันนี้ฉันสามารถสรุปได้ว่าคนที่ฆ่าพวกเขาอยู่ในค่ายเดียวกับคนที่ฆ่าลุงเจียนกงคนที่ช่วยครอบครัวอันในนิวยอร์กและคนที่ช่วยหลินว่านเอ๋อในยุโรปเหนือ ในกรณีนั้นมันยังพิสูจน์ให้เห็นว่าอีกฝ่ายไม่ใช่แค่คนเดียวแต่เป็นองค์กรขนาดใหญ่อย่าง Broken King Society พวกเขาไม่เพียงแต่มีต้นแบบแบบดั้งเดิมเช่นผู้ปลูกฝังแต่พวกเขายังมีทักษะในการใช้อาวุธที่ทันสมัยเช่นปืนใหญ่ระยะประชิดดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าพวกเขาได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่หากเราปล่อยให้อีกฝ่ายพัฒนาอีกต่อไปมันจะเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ต่ออนาคตของสังคมชิงที่แตกสลาย หลังจากหยุดชั่วคราว ดับเบิลยู เทียนไลกล่าวต่อว่ายิ่งไปกว่านั้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพวกเขาชนะทีละคนและใกล้จะทะลุผ่าน พระเจ้าหญิงวิกฤตนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคุณไม่สามารถลังเลได้อีกต่อไป ดับเบิลยู เฟยันตกอยู่ในช่วงเวลาแห่งความเงียบ ความกังวลของ ดับเบิลยู เทียนไลทำให้ความวิตกกังวลและความหวาดกลัวในใจของเธอยิ่งใหญ่ขึ้น เธอยังรู้ด้วยว่าสิ่งที่ ดับเบิลยู เทียนไลพูดนั้นไม่ใช่โดยไม่มีเหตุผลหากเธอปล่อยให้อีกฝ่ายเติบโตต่อไปในเงามืดเธอกลัวว่ามันจะเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่ต่อตัวเองในอนาคต เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เธอจึงกัดฟันและพูดว่าแจ้งสำนักงานผู้ว่าการทหารกลางทันทีและบอกให้พวกเขาส่งลูกเสือที่ดีที่สุดของพวกเขาไปยังจินลิ่งโดยเครื่องบินเพื่อตรวจสอบ ถ้าฉางเซิงป๋อถูกสังหารจริงๆพลังมหาศาลจะทิ้งร่องรอยการระเบิดด้วยรัศมีหลายร้อยเมตรไว้อย่างแน่นอนหลังจากรุ่งอรุณของวันพรุ่งนี้ตราบใดที่พวกเขาบินผ่านแวนลิววิลล่าพวกเขาจะสามารถหาสถานที่ระเบิดได้อย่างแน่นอน ถ้าเราแน่ใจว่าลุงฉางเซิงถูกฆ่าตายฉันจะขอให้ผู้อาวุโสทั้งสามออกมาจากความสันโดษ ปล่อยให้ทั้งสามคนไปที่จินหลิงและร่วมมือกันเพื่อค้นหาบุคคลนั้นตัดเขาเป็นชิ้นๆและยุติมันตลอดไป ในอีกด้านหนึ่ง เฮลิคอปเตอร์ที่ขับโดยลินวาเนอร์ได้บินตรงเหนือศูนย์กลางขององค์การระเบิด ในขณะที่เย่เฉินจ่ายเงินสำหรับยาฟื้นฟูร่างกายของเขาแทบจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ดังนั้นเธอจึงบินเฮลิคอปเตอร์เปิดไฟค้นหาบนลำตัวและบินต่ำไปรอบๆหุบเขาทั้งหมดโดยที่จมูกเอียงลงในขณะที่ใช้แสงเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ด้านล่าง ในขณะนี้เย่เชนรู้สึกถึงการซ่อมแซมและปรับโครงสร้างกระดูกอวัยวะกล้ามเนื้อและเส้นลมปราณภายในร่างกายของเขาโชคดีที่อาการบาดเจ็บของเขาไม่ร้ายแรงเท่าของลี่ยาลินในตอนแรกดังนั้นกระบวนการทั้งหมดจึงเร็วขึ้นมาก ในขณะเดียวกันที่ขอบหุบเขาในรอยแยกหินธรรมชาติที่เกิดจากก้อนหินแตกดิ้งหยวนโบยุนรูเก้ฟังเสียงเฮลิคอปเตอร์ที่หมุนวนอยู่กลางหุบเขาก็วิตกกังวลมุมสนุก ร่างกายของเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสเส้นลมปราณของเธอแดนเทียนและแม้แต่อวัยวะภายในของเธอก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและต้องใช้ความยากลำบากอย่างมากในการคลานใต้ก้อนหินสักพัก เดิมทีเธอวางแผนที่จะซ่อนตัวที่นี่และใช้เวลา สองสาม วันในการฟื้นตัวก่อนที่จะหาทางจากไป ในการตัดสินของเธอแม้ว่าเย่เฉินจะเห็นตัวเองในขณะที่ระเบิดแต่การระเบิดที่ชางเชงโบนั้นทรงพลังมากจนเย่เฉินจะตายเท่านั้น ดังนั้นเธอจึงสามารถสรุปได้ว่าไม่มีใครในอีกด้านหนึ่งรู้ถึงการดำรงอยู่ของเธอและเธอสามารถรักษาที่นี่ได้อย่างสงบสุข แต่เธอจะจินตนาการได้อย่างไรว่าทันทีที่แผนการของเธอเกิดขึ้นเฮลิคอปเตอร์อีกลำจะมาและเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในหุบเขาดูเหมือนจะมองหาอะไรบางอย่าง เธอคิดกับตัวเองว่าเป็นไปได้ไหมที่คนเหล่านั้นจะไม่ยอมแพ้กับความล้มเหลวในการตามหาเย่เฉินดังนั้นพวกเขาจึงมาตามหาเขาอีกครั้ง เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เธอก็โล่งใจเล็กน้อยอีกครั้งและแอบพูดว่าตราบใดที่พวกเขาไม่ได้มองหาฉัน ทันใดนั้นเธอก็นึกถึงหลอดหญิงและอุทานในใจว่าวันนี้เมื่อลุงฉางเซิงระเบิดตัวเองและฉันก็หายตัวไปพร้อมกับเขาหลอดหญิงจะพยายามหาทางสืบสวนอย่างแน่นอนฉันต้องไม่ปล่อยให้เธอรู้ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ ด้วยเหตุนี้เธอจึงพยายามดิ้นรนเพื่อหยิบโทรศัพท์มือถือออกจากกระเป๋า โทรศัพท์ตอนนี้แตกและเสียรูปอย่างสมบูรณ์และแม้แต่แบตเตอรี่ก็โป่งจากการเสียรูปเมื่อเห็นสิ่งนี้ในที่สุดเธอก็โล่งใจโดยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่โทรศัพท์จะป้อนตำแหน่งคืนให้กับอาจารย์หนุ่มต่อไป หลังจากผ่านไปประมาณสิบนาทีในที่สุดเย่เชนก็ฟื้นตัวจากผลกระทบของ Remodeling Pill เขากระชากคอของเขาและเหยียดออกอย่างลำบากในห้องโดยสารที่คับแคบร่างกายของเขาดูไม่อ่อนแอไปกว่าครึ่งเดียวราวกับว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ลินวาเนอร์ที่ด้านข้างประหลาดใจด้วยความหวาดกลัวคุณหายดีแล้วกองจี้ เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่าร่างกายฟื้นตัวแล้วแต่ออร่ายังไม่อยู่ที่นั่น พูดอย่างนั้นเขาหยิบยาเปหยวนอีกสองเม็ดออกมาและยัดเข้าไปในปากของเขาด้วยกำมือ ทันทีที่ยาเข้าสู่ท้องของเขาพวกเขากลายเป็นชี่ทางจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ซึ่งแพร่กระจายไปตามเส้นเมริเดียนและแดนเทียนที่ได้รับการซ่อมแซมแล้วกระจายออกไปทางเส้นรอบวงของเขา เย่เฉินรู้สึกถึงการกลับมาของชี่ทางวิญญาณที่พุ่งสูงขึ้นและร่างกายของเขาก็รู้สึกโล่งใจที่อธิบายไม่ได้ทันที ลินวาเนอร์ซึ่งอยู่ด้านข้างรู้สึกถึงวิญญาณฉีที่เติมเต็มร่างกายของเขาอีกครั้งและพูดด้วยความประหลาดใจว่าดูเหมือนว่ากองจี้จะฟื้นตัวเต็มที่แล้ว เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยและอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจบุคคลนั้นฟื้นตัวแล้วแต่แหวนวงนั้นอาจยังต้องการพลังงานทางวิญญาณจำนวนมากซึ่งสามารถทำได้อย่างช้าๆเท่านั้น เขาพูดเช่นนั้นเขาถามลินวาเนอร์ว่าคุณหลินพบอะไรในหุบเขานี้หรือไม่ ลินวาเนอร์กล่าวว่าฉันเพิ่งกวาดไปรอบๆที่ระดับความสูงต่ำแต่ฉันไม่เห็นร่างของดิ้งหยวนโบดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงที่เธอยังมีชีวิตอยู่โอกาสที่เธอจะซ่อนตัวอยู่ที่เชิงเขาแถวๆนี้เราเลยลงไปดูอย่างระมัดระวัง เย่เฉินพยักหน้าและตกลงว่าการคาดเดาของมิสหลินนั้นสมเหตุสมผลมากในกรณีนี้มันคงเป็นเรื่องยากที่มิสหลินจะนำเฮลิคอปเตอร์ให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ที่เชิงเขาและฉันจะใช้ออร่าของฉันเพื่อตรวจสอบ ดีลินวาเนอร์ลดความสูงของเฮลิคอปเตอร์ลงทันทีให้อยู่ในระดับต่ำสุดเกือบปัดยอดไม้ที่เชิงเขาในการบินช้า ในทางกลับกันเย่เชนได้ปล่อยออร่าของเขาไปทั่วร่างกายของเขาเพื่อสัมผัสถึงที่อยู่ของดิ้งหยวนโบ ในขณะนี้ยุนระอยู่ที่ปลายอีกด้านหนึ่งของหุบเขาและเมื่อเธอเห็นว่าเฮลิคอปเตอร์ไม่เพียงแต่ไม่เหลือแต่ได้เริ่มลดระดับความสูงลงและเข้าใกล้ทิศทางของเธอตามเชิงเขาหัวใจของเธอก็ลุกขึ้นที่ลำคอของเธอทันที เธอรู้สถานการณ์ปัจจุบันของเธอเป็นอย่างดีหากเธอถูกค้นพบมันจะไม่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเด็กอายุสิบขวบสามารถฆ่าเธอได้อย่างง่ายดาย ยิ่งกว่านั้นเธอรู้ดีว่าถ้าเธอตกอยู่ในมือของตระกูลอันเธอจะยิ่งเศร้าโศกมากขึ้นไปอีก ตระกูลอันต้องปฏิบัติต่อคิงเบรเกอร์ว่าเป็นศัตรูที่เลวร้ายที่สุดและหากพวกเขาจับเธอได้เธอก็จะตาย เธอพยายามขยับร่างกายเพื่อซ่อนตัวให้ลึกขึ้นโดยหวังว่าจะใช้ที่กำบังของก้อนหินเพื่อหลบหนีการตรวจจับของเฮลิคอปเตอร์อีกลำ เธอคิดว่าอีกฝ่ายเป็นเพียงคนธรรมดาที่ไม่เข้าใจออร่าและพวกเขาไม่ได้มองหาตัวเองอย่างแน่นอนแต่สำหรับเย่เฉินดังนั้นเธอจึงสรุปว่าอีกฝ่ายจะมองหาที่อยู่ของเย่เฉินในเฮลิคอปเตอร์มากที่สุดและจะไม่สนใจว่ามีใครซ่อนตัวอยู่ใต้ก้อนหินหรือไม่ แต่เธอจะจินตนาการได้อย่างไรว่าเย่เฉินกำลังมองหาเธอไม่ใช่ด้วยสายตาแต่ด้วยการรับรู้ถึงออร่าของเขา เมื่อเฮลิคอปเตอร์ยังอยู่ห่างจากยุนระ สองถึงสามร้อย เมตรการแสดงออกของเย่เชนก็สะดุ้งและเขาก็ชี้ไปที่ความมืดตรงหน้าเขาและพูดกับลินวาเนอร์ว่าที่นั่น